กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ อี พี นี้นะครับมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อีกเช่นเคยนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ รายการแรกเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่เป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับพี่ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นรูปหล่อยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้ พิมพ์ทรงสวยงามเลยนะครับ ปากยิ้มอ้ามีเสน่ห์เลยนะครับ ผมนะ องค์นี้นะ ดูนะพี่ๆองค์นี้นะครับ เก่าๆบ้านๆเลยพี่นะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ เก่าๆเดิมๆเลยครับ พี่องค์นี้นะ นี่มีเม็ดแร่ด้วยนะครับ นี่ครับ มีเม็ดแร่ด้วยนะครับ นี่ครับ ก้านช่อชนวนนะครับ พี่นะ ดูนะ นี่ครับ นี่ครับ มีตาพระอาทิตย์ด้วยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้เปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ องค์นี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับ รูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่ครับ ขี้ตาย้อยๆแบบนี้เลยนะครับ สาทองเหลืองขึ้นเลยนะครับ พี่ดูนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ สาทองเหลืองขึ้นเลยนะครับ สีส้มๆนะครับ นี่ครับ เป็นสาเป็นสาสนิมทองเหลืองนะครับ นี่ครับ งดงามมากเลยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ฮะ สวยๆเลยนะพี่ๆดูนะครับ นี่ครับ เป็นรูปหล่อเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ องค์นี้ไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะพี่นะ องค์นี้ เนื้อจัดจ้านเลยนะพี่นะครับ นี่ครับ เนื้อจัดจ้านอย่างกับสมเด็จวัดระฆังเลยนะพี่นะครับ นี่ครับ เนื้อจัดจ้านเลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับ นี่เป็นปิดตาหลังยันแบบนี้นะครับ นี่ครับ องค์นี้ไป ห้าร้อยบาทนะพี่นะ องค์นี้ไปห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็น โหองค์นี้สวยมากเลยพี่นะเป็น พระสมเด็จนางพญาหงส์ทองนะครับใช่ไหม นี่ครับเป็นสมเด็จนางพญาหงส์ทองนะครับองค์นี้ นะครับเก่าๆผิวเดิมๆนะครับพระบ้านเลยพี่นะครับ นี่เก่าๆผิวเดิมๆนะครับ เห็นไหมคมๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ สมเด็จนางพญาหงส์ทองนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ เป็นรุ่นไตรมาสปีสี่สามหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะครับ โอ้โหสวยมากเลยพี่นะองค์นี้สวยมากเลยนะพี่ ครับหลวงปู่หมุนอายุหนึ่งร้อยหกปีนะพี่นะ สวยนะพี่นะองค์นี้สวยเลยครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระ เขาเรียกว่าพระสามปื้มนะครับองค์นี้เป็นพระสามปื้มนะครับ เป็นกุสามปื้มนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับวัดสามปื้มนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้ไปเจ็ดร้อยนะครับ นี่ไปเจ็ดร้อยนะครับ องค์ต่อมาเป็นหลวงพ่อทารุ่นสองนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ นี่ครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ นี่ครับเนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะครับเป็นพระหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ สีผิวออกเขียวอมเหลืองนะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ นี่ครับผมดูนะเก่าๆเลยนะพี่ๆนะครับ นี่ครับ นี่เหรียญหล่อรุ่นสองหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ รูปหล่อสมเด็จโตนะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ นี่ครับปีสองพันห้าร้อยวัดระฆังนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ นี่เป็นรูปหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ นะครับดูนะสีผิวเขียวอมเหลืองนะครับ เห็นไหมครับเก่าๆเลยนะครับเป็นรูปหล่อ สมเด็จโตพรหมรังสีนะครับ ปีสองพันห้าร้อยวัดระฆังนะครับองค์นี้เอาไป เก้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็น สมเด็จเจดีแบบนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระที่ไหนนะครับแบบนี้ แต่ว่าเนื้อหาเก่าดีนะครับ นะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าดีมากเลยครับพี่ เป็นสมเด็จเจดีแหวกม่านนะพระเก่าๆเลยพี่องค์นี้นะ น่าจะอายุเป็นร้อยปีหรือเปล่านะพี่นะ เนื้อเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะพี่นะ องค์นี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับพี่นะ เปิดไปก่อนแปดร้อยบาทนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าๆมวลสารหนึกนุ่มแน่นๆเลยพี่นะ นี่ครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ องค์นี้ไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นเหรียญ นี่ครับ เหรียญวัดโพธาราม พระพุทธชินราชนะครับ ปีสองสี่หกหนึ่งนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะครับ ปีสองสี่หกหนึ่งนะครับ นี่ครับ ออกวัดโพธารามนะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อ เนื้อตะกั่วนะครับ พี่นะ เป็นเนื้อตะกั่วหลวงปู่สุขนะครับ พี่นะ องค์นี้ไป หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับ พิมพ์พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ นี่สวยๆเลยพี่ๆนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ มีรอยฝนมานะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ๆ องค์นี้นะครับ ดูตาเปล่าเหมือนไม่เก่านะพี่นะ แต่ลองส่องดูเนื้อดิพี่ เนี่ยพี่ดูเนื้อดิ เนื้ออมเหลืองสีเปลือกไข่เลยพี่นะ สีเหมือนงาช้างเลยพี่นะ สีเหมือนงาช้างอ่อนๆนะพี่นะดูนะ นี่องค์นี้นะครับ อันนี้ไฟมันสะท้อนนะพี่นะนี่ เห็นไหมสีออกจะเหลืองนะ ไฟมันสะท้อนนะครับ อันนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ พระปิดตานะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตา พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ หลวงปู่ภูวัดอินทารามนะครับ นี่เป็นปิดตาหลวงปู่ภูนะครับ เป็นศิษย์เอกของสมเด็จโตวัดระฆังเลยนะครับ หลวงปู่ภูนะครับ ตอนนั้นท่านยังเป็นสามเณรอยู่นะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ ปิดตาหลวงปู่ภูนะครับ องค์ต่อมานะครับ องค์ต่อมาเป็นพระชัยวัฒน์นะครับ นี่พระชัยวัฒน์เก่ามากเลยพี่นะ นี่ครับ พระชัยวัฒน์เนื้อสำริดนะครับ เห็นไหมครับเก่าๆเลยพี่นะพระชัยวัฒน์เนื้อสำริดครับ นี่ครับเนื้อสำริดเนี่ยทำมาจากพระบูชาเก่าสมัยอยุธยาสมัย ของเก่านะครับพี่นะนี่ทำมาจากพวกนั้นเลยนะครับมาเนื้อหาแบบนั้นเลยพี่นะ นี่ครับ ทำมาจาก พระโบราณนะครับมาจากเนื้อสำริดนะครับพวกพระบูชานะครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทครับ เป็นเนื้อสำริดพระชัยวัฒน์นะครับ องค์ต่อมาครับโอ้โหองค์นี้นะครับเป็น หลวงปู่เผือกนะครับหลวงปู่เผือก พิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับ รุ่นสองสี่แปดห้าเป็นรุ่นอินโดจีนนะครับ นี่ครับพระเก่าเนี่ยยันชัดๆเลยพี่นะ ยันกดชัดๆเลยพี่นะครับดูดิ เนื้อหาเก่าเลยพี่นะนี่ครับแล้วพระเขาสวยแชมป์เลยนะพี่ นี่พระสวยเลยนะพี่นะนี่มีคราบเหนอะๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับหลวงปู่เผือกครับปีสองสี่แปดห้าเอาหนึ่งพันบาทนะพี่นะองค์นี้นะฮะ องค์นี้เป็นเหรียญพระมงคลบพิตรนะพี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมข้างอัดกระบอกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับ นี่ฮะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเงินโบราณเลยนะพี่นะเห็นไหมครับ นี่ครับหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับ เป็นเหรียญดังจังหวัดอยุธยาเลยนะพี่นะนี่ครับเหรียญข้างกระบอกนะครับ เหรียญสวยนะพี่นะนี่ห่วงเชื่อมสวยๆเลยพี่นะครับ เหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับพี่ องค์ต่อมานะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อ เนื้อแดงนะครับเป็นเนื้อแดงแบบนี้เลยนะครับ วัดปราสาทนะครับพี่ หายากนะครับแต่องค์นี้นะโหดูความเก่าเขาเนี่ยแบบแยะแบบนี้เลยพี่นะ ถ้าไม่แยะองค์นี้สวยมากเลยนะพี่นี่ครับ นี่ครับคราบแป้งคราบรอยเนอะๆเดิมๆเลยนะพี่นะดูดิ นี่คราบแป้งเดิมๆเลยพี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อแดงนะพี่นะ เห็นไหมครับนี่ หลวงปู่ทวดเนื้อแดงๆแบบนี้เลยพี่นะปีศูนย์หกนะครับวัดปราสาทนะครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะ องค์ต่อมานะครับเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่นะครับดูนะ นี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆเลยพี่นะดูนะครับ เนื้อเก่าๆเลยพี่นะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ นี่ครับ นะครับดูนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับสำหรับพระขุนแผนองค์นี้นะครับ เป็นขุนแผนเนื้อผงพายกุมารวัดละหารไร่พิมพ์ใหญ่จังหวัดระยองนะครับ เป็นหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมนะครับลูกค้า องค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคครับปีหนึ่งเก้าครับพี่ นะครับเป็นปีหนึ่งเก้าครับหลวงปู่ศรีนะครับนี่ครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ ผิวสวยๆเดิมๆผิวม่วงๆเลยพี่นะผิวม่วงๆเลยพี่ ผิวสวยๆนะครับดูนะนี่ นะครับปีหนึ่งเก้าครับเป็นรุ่นราชาแห่งเลิกนะครับ ตรงนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาครับเป็นหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อ่าหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดสวยๆเลยพี่ นะครับวัดบ้านไร่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับต่อโค้ดครับปาริสุทโธนะครับ นี่สวยๆเลยพี่นะนี่ บล็อกห้าแตกนะครับ สวยงามดีนะครับพี่องค์นี้ นะครับ นี่เอาไปเก้าร้อยบาทครับหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะครับ องค์ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้ออกวัด วัดหนองหลวงนะครับพิมพ์ฐานสูงนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงนะครับออก นี่ครับพิมพ์ฐานสูงครับหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้ เนื้อตะกั่วนะพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วเก่าเลยพี่ นะครับดูนะ นี่ครับ เก่ามากเลยพี่นะด้านล่างเนี่ยดูดิ นะครับ หลวงพ่อเดิมองค์นี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะพี่นะเก้าร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้หลวงปู่ทวด พิมพ์ใหญ่ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ มันเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อว่านนะครับ นี่เนื้อว่านเก่าๆช้ำๆนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้ไปแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับองค์นี้นะครับ เป็นสิงห์สองขวัญนะครับพี่นะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะ นะครับเนื้อแกะปูนเปลือกหอยเก่าๆเลยพี่นะครับ องค์นี้ไปแปดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้ไปแปดร้อยบาทครับสมเด็จนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดท้ายน้ำครับพี่ เป็นรุ่นกุแตกนะครับรุ่นกุแตกนะครับ นี่ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดท้ายน้ำ เป็นรุ่นกุแตกนะครับพี่นะ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับอันนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับพี่นะครับ นี่ครับ เด็จจิตรลดานะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ นะครับดูนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จจิตรลดาองค์นี้นะครับด้านหลังทองเต็มเลยนะครับ องค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่นะต่อรองได้นะครับ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญพระครูทองสุขอินทโชโตนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขรุ่นสองนะครับ นี่ครับเดิมๆเก่าๆเลยพี่ดูครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับรุ่นสองนะครับปีสองสี่เก้าแปดนะครับ นี่ครับ เหรียญเก่าสวยเดิมเลยครับพี่นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญพระพุทธบาทนะครับพี่นะครับ นี่ด้านหน้าเขียนว่าพระแท่นนะครับด้านหลังเป็นพุทธบาทนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญ พิมพ์ปางใส่ญาตินะครับพี่นะครับดูนะ นี่ครับ ดูเกล็ดงูเกล็ดพญานาคครับพี่ดูนะนี่ คมชัดเลยพี่นะนี่อยู่ใต้ต้นโพเขียนว่าพระแท่นแบบนี้นะครับพี่ เป็นเหรียญปีลึกนะครับพี่นะเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับพี่นะ นี่ครับ เป็นเหรียญยุคข้างเลื่อยนะครับปีประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปขึ้นมานะครับ องค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญข้างเลื่อยนะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญ ห้าอ่าเป็นเหรียญแปดรอบหลวงปู่ดุลนะครับ นี่เหรียญแปดรอบหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ปีสองหนึ่งนะครับ นี่ครับเหรียญห้ารอบเอ้ยเหรียญแปดรอบนะพี่นะ นี่ครับ เหรียญแปดรอบหลวงปู่ดุลนะครับ ปีสองสองหกนะครับพี่นะขออภัยปีสองหกนะครับ นี่ครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด ข้างเป็นฝักบัวนะครับ นี่ครับข้างเป็นฝักบัวแบบนี้ครับมีรอยจานนะพี่นะเห็นไหม นี่มีรอยจานนะครับนี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่นะเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่ปลุกเสกนะครับ ปีสองศูนย์นะครับปียี่สิบนะครับ นี่ครับตรงนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับพี่ ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับพี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณนะพี่นะ นี่ครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเป็นเหรียญด้านในเป็นเหรียญพระปิดตานะครับ หลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับพี่นะนี่ครับ เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆเลยครับเหรียญหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับองค์นี้ไปแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นพระหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดออกวัดไซปีศูนย์ ศูนย์หกนะครับ ปู่ทวดวัดไซปีศูนย์หกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ครับสายหลวงปู่ทวดต้องรู้จักนะครับวัดไซนะครับ นี่นะครับปู่ทวดวัดไซนะครับองค์นี้ไปแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็น รูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะครับพี่องค์นี้รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงปู่ทิม จังหวัดระยองนะครับเป็นวัดละหารไร่นะพี่นะ นี่ครับรูปหล่อปู่ทิมองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะนี่ครับ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ ดูนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ พระปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับพี่นะ นี่ครับ ตรงนี้ไปเก้าร้อยบาทนะครับพี่นะ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ หลังหลวงปู่ทิมนะครับ นี่เหรียญสวยๆเลยพี่นะครับดูนะ นี่ครับเหรียญสวยๆเลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับพี่นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้านะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ครับ นี่เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเหรียญปีหนึ่งห้านะครับพี่ นี่ครับเหรียญปีหนึ่งห้าด้านหลังเนี่ยเป็นเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ เห็นไหมครับเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เห็นไหมครับนี่นะครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่ องค์ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับวัดช้างให้นะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ดูเนื้อดูมวลสารนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับสร้างน้อยนะครับพี่นะ นี่ครับดูครับ เก่าๆเลยพี่นะครับ เนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์พระรอดนะครับพี่นะองค์นี้ไปแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาพิมพ์สังฆจายนะครับพี่นะ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับเนื้อเก่าๆเลยพี่นะครับ นี่ครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วเหลืองๆเก่าๆเลยพี่นะดูดิ นี่ครับ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวองค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะครับพี่ ต่อมาเป็นเหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับด้านหลังเป็น รุ่นพิเศษหลวงพ่อวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหลวงปู่สุขนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับแบบนี้เลยพี่นะเป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับ นี่เหรียญสวยๆเลยพี่นะเหรียญสวยๆเลยนะครับดูนะ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้ไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะ เหรียญต่อมาครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับพี่นะ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับ พระครูมหาชัย บริ บริอะไรเนี่ย บริลักษ์นะครับพี่นะบริลักษ์เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่นะเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับพี่นะ ถ้าจำไม่ผิดเขาอยู่ลพบุรีหรือเปล่าพี่นะหลวงพ่อเชยเหรียญนี้นะครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่นะ องค์ต่อมาเป็นพระผง พระผงพรมสี่หน้าหลวงปู่ดู่วัดสะแกปลุกเสกนะครับด้านหลังมีรอยจานนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่นะพิมพ์เล็กนะครับเห็นไหมครับสวยๆเก่าๆเลยพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับองค์นี้ไปแปดร้อยบาทนะครับพี่นะ ต่อมาเป็นเหรียญ กรมหลวงชุมพรนะครับพี่ดูนะครับสวยๆเลยพี่นะครับเหรียญกระไหลทองนะครับ นี่ครับ มีโค้ดนะครับพี่ เหรียญสวยๆเลยนะพี่นะเหรียญสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่นะ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่นะ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นสร้างโรงเรียนนะครับพี่ นี่ครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เก่าๆเลยครับรุ่นสร้างโรงเรียนนะครับพี่นะ นี่ครับด้านหลังเป็นยันนะครับแบบนี้นะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่นะ องค์ต่อมาเป็นเหรียญสองสี่แปดหนึ่งนะพี่นะเนี่ยเป็นเหรียญเขียนว่าหลวงพ่อศรีธรรมราชนะครับ วัดบางยางสมุทรสาครนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญเก่าโบราณนะพี่นะเหรียญนี้นะ นี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญเก่าโบราณนะห่วงเชื่อมนะพี่ นะครับปีสองสี่แปดหนึ่งนะพี่นะโอ้โหเก่ามากเลยนะพี่นะองค์นี้ไปแปดร้อยบาทนะครับ นี่ต่อมาเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะพี่นะ นี่ครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ นึกชื่อไม่ออกนะพี่นะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะพี่นะ นี่ครับ แบบนี้เลยครับพี่นะ ตรงนี้ไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะ องค์ต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธนะครับพี่นะเป็นเหรียญพระพุทธเก่าเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญพระพุทธเก่าโบราณห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นหลวงปู่บุญนะครับเนื้อผงยานะครับ นี่นะครับลงรักด้วยนะพี่นะนี่เป็นเนื้อผงยานะครับ นี่ครับ เนื้อผงยานะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้ไปแปดร้อยบาทนะครับพี่ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะครับ ต่อมาเป็นหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้นะครับผิวพรรณเดิมๆเก่าๆหน้าตาติดชัดเลยครับพี่ นะครับหน้าตาติดชัดเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับหลังมีรอยจานนะครับ เป็นคล้ายๆยันตัวพุทธนะครับพี่นะครับ นี่ครับองค์นี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับพี่นะ ต่อมานะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ปีสองสี่หกเจ็ดนะครับเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับพี่ เหรียญเก่าสวยมากเลยนะพี่นะองค์นี้ครับ ดูครับเหรียญเก่าสวยมากเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับปีสองสี่หกเจ็ดนะครับพี่นะดูนะครับ นี่ครับองค์นี้ไปแปดร้อยบาทนะครับพี่นะ องค์ต่อมาเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับพี่นะ เป็นเขี้ยวเสือเก่ามากเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับ ดูนะครับรู้สึกว่าจะได้มาสองตัวนะครับวันนั้นนะ ขายไปแล้วตัวหนึ่งเหลือตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับยังไม่ได้ลงขายนะพี่นะ นี่ด้านล่างเป็นยันกอหญ้านะครับพี่นะ นี่ครับ รู้สึกว่าขายเป็นหนึ่งตัวแล้วนะครับองค์นี้เอาไปหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะครับปีศูนย์หกวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพี่ นี่ครับ ดูจมูกครับพี่นะจมูกโด่งมากครับพี่นะดูจมูกโด่งมากเลยครับ นี่ครับรอยความเก่าเพราะคราบเก่าๆยังอยู่เลยนะครับพี่นะ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับด้านหลังนี่เป็นเม็ดพลอยเม็ดแร่นะครับดูนะ นี่เอาไปหนึ่งพันบาทนะครับ องค์สุดท้ายนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ ดูง่ายเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดอยู่หกพันนะครับ นี่ครับรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ครับเปิดอยู่หกพันบาทนะครับ นี่ครับด้านข้างมีรอยตะเข็บแบบนี้นะครับ นี่ครับผิววันนะโลหะเก่าๆเลยนะครับพี่นะ นี่ครับ นี่ครับเปิดอยู่หกพันนะครับ นี่ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับพี่นะศูนย์เก้าหกนะครับเก้าศูนย์สองหกแปดสองเก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าหกเจ็ดสองสี่ศูนย์สองศูนย์สามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ